เหมือนมีใครเรียกเราอยู่นะอ๋อไอพวกการ์ดเวทมนต์กับดักพวกนี้นี่เอง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับผมจะเอา keyword อีกแล้วครับผม <laughs> เป็น keyword คำว่าเสียงเพรียกนั่นเองนะครับผมเสียงเพรียกเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า call of the นะครับในแต่ละชื่อการ์ดนะผมก็เลยลองไปหาดูว่ามันมีเสียงเพรียกจากอะไรบ้างมีใครเรียกไอ้นั่นมีใครเรียกไอ้นี่แล้วเรียกแล้วมันเป็นยังไงยังไงต่ออะไรเงี้ยนะครับก็ลอง search มาปรากฏว่าได้การ์ดเวทมนต์กับดักรวมๆมาเนี่ย8ใบนะครับแต่ว่ามีเวทมนต์แค่2นะครับแล้วก็มีกับดักตั้ง6เลยนะซึ่งผมขอเกริ่นง่ายๆว่าที่ผมอยากจะทำคลิปนี้นะเพราะผมนึกถึงการ์ดใบหนึ่งครับผมก่อนหน้านี้ที่ผมทำพวกการ์ดพิธีฝังไปใช่ไหมอันนั้นนึกถึงพิธีฝังศพที่เร่งร้อนเกินไปคราวนี้ผมไปนึกถึงการ์ดกับดักต่อเนื่องใบหนึ่งเหมือนกันครับที่มันใช้แทนพวกการ์ดชุบชีวิตได้นะครับนั่นก็คือเสียงเพรียกจาก Living Dead นั่นเองนะซึ่งเสียงเพรียกจาก Living Dead นะครับหรือจะมีแบบบางสำนักเขาแปลว่าเสียงเพรียกจากสุสานอย่างเงี้ยการ์ดใบนี้ก็สามารถใช้ชุบชีวิตมอนสเตอร์ได้เหมือนกันครับคือจะบอกว่าพอดูแล้วเฮ้ยมันมีเสียงเพรียกจากสุสานแล้วมันจะมีเสียงเพรียกจากอะไรอีกมั่งไหมน่าคุ้นๆเหมือนจะมีนะครับก็เลยลอง search ดูปรากฏว่าได้เป็น8ใบนี่แหละครับจะมีบางใบที่แบบกึ่งๆจะใช้กับซีรีส์แต่ก็ไม่ใช่ซีรีส์นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นการ์ดอะไรเนาะคือได้ค้นพบแล้วเวลาที่จะทำการ์ดพวกแบบ keyword อย่างเงี้ยผมอยากจะทำอะไรที่มันใช้ได้ทั่วไปนะครับไม่ต้องอ้างอิงกับพวกซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งซึ่งก่อนนั้นเนี่ยเคยอ้างอิงซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งไปแล้วย้อนไปดูคลิปตัวเองแบบถ้าคนสนใจการ์ดยูกิโอในภาพรวมอะไรเงี้ยเขาจะงงกันได้นะครับก็เลยพยายามเลี่ยงๆนะครับถ้าจะใส่เข้ามาก็อาจจะแบบในสถานการณ์ที่จำนวนการ์ดมันอาจจะน้อยเกินไปอย่างเงี้ยครับแต่ซึ่ง8ใบในคลิปนี้ผมก็ว่าไม่ได้เยอะนะแต่ว่าการ์ดที่เป็นเสียงเพรียกแล้วมาจากซีรีส์นู้นซีรีส์นี้ก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันครับก็เอาให้เต็มที่เลยนะสำหรับเสียงเพรียกทั้ง8จากคลิปนี้นั่นเองเนาะคือผมจะบอกว่าผมทำคลิปที่เป็น keyword มาค่อนข้างเยอะนะครับแบบว่าสมบัติจากอะไรใช่ไหมไหอะไรบ้างพิธีฝังศพอะไรบ้างแล้วก็เนี่ยเป็นเสียงเพรียกอะไรบ้างอย่างเงี้ยหนังสืออะไรบ้างก็เคยทำใช่ไหมคือแบบถ้าท่านผู้ชมมี keyword อื่นๆที่อยากให้ผมลองไป search ดูแล้วเอามาทำคลิปประมาณนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เหมือนกันนะรู้สึกว่าเวลาทำคลิปแนวๆนี้มันก็สนุกดีเหมือนกันนะครับไม่ได้ซีเรียสว่าต้องทำเป็นซีรีส์นู้นซีรีส์นี้พูดเอฟเฟกต์เชื่อมโยงกันนู้นกันนี้มากเกินไปนั่นเองเนาะโอเคนะครับเกริ่นกันประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเสียงเพรียกทั้ง8ที่ผมเอามาคุยให้ฟังจะมีอะไรบ้างเริ่มที่การ์ดเวทมนต์กันก่อนเลยนะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้มีชื่อว่าเสียงเพรียกจากมัมมี่ครับผมเสียงเพรียกจากมัมมี่ก็เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะเอฟเฟกต์ของมันก็คือ turn ละครั้งใช้งานได้ตอน main phase ของเราครับเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์เผ่า undead 1ตัวจากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับโดยเงื่อนไขการใช้งานคือเราใช้งานได้ตอนที่บน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์อยู่นั่นเองนะก็ใช้เอฟเฟกต์ของเสียงเพรียกจากมัมมี่อัญเชิญมอนสเตอร์เผ่า undead สักหนึ่งตัวลงมาบน field ใช่ไหมเสร็จปุ๊บเราค่อยอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติ turn นั้นเราก็จะอัญเชิญมอนสเตอร์ได้2ตัวด้วยประการฉะนี้นั่นเองครับการ์ดใบต่อไปเสียงเพรียกคำรามจากราชันทะเลครับ เสียงเพรียกคำรามจากราชันทะเลเป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับซึ่งอันนี้พอเข้าใจได้นะครับว่าน่าจะเป็นการ์ดจากซีรีส์พวกแอตแลนเตียนเนาะพวกแอตแลนเตียนก็จะเป็นแบบสไตล์ราชันทะเลนะครับตามชื่อการ์ดใบนี้เลยเนาะซึ่งเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับเมื่อเราใช้งานมันเสร็จแล้วเราสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่ามังกรทะเล 3 ตัวที่มีเลเวล 3 หรือต่ำกว่าจากสุสานของเราเอามอนสเตอร์ 3 ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษจากสุสานลงมาบน field ได้เลยครับซึ่งใน turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์การ์ดใบนี้เพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์มานะครับเราจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษตัวอื่นลงมาได้ครับต่อไปก็เป็นการ์ดกับดักกันบ้างแล้วนะครับผมการ์ดกับดักก็มากันซะไวเลยนะเพราะเวทมนต์มีแค่2ใบอย่างที่บอกไปนะครับมาเริ่มที่การ์ดกับดักเจ้าปัญหาการ์ดกับดักที่มอบ inspiration ให้ผมได้ทำคลิปนี้นะครับผมการ์ดใบนี้ก็คือเสียงเพรียกจาก Living Dead นั่นเองครับเสียงเพรียกจาก Living Dead นะครับเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องครับผมเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เมื่อเราเปิดใช้งานมันเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่ในสุสานของเรา1ตัว เอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาในสภาพตั้งโจมตีครับเมื่อเราอัญเชิญลงมาแล้วนะครับผมมอนสเตอร์ตัวนั้นก็จะผูกติดอยู่กับการ์ดกับดักใบนี้ถ้าหากว่ามอนสเตอร์ตัวนั้นออกจาก field ไปเมื่อไหร่การ์ดใบนี้จะต้องถูกทำลายหรือกระทั่งว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมอนสเตอร์ตัวนั้นก็จะต้องถูกทำลายไปเช่นกันนะครับผมการ์ดใบต่อไปเสียงเพรียกจากความมืดครับผมเสียงเพรียกจากความมืดเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับการ์ดกับดักใบนี้คือถ้าหากว่ามีมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษจากการ์ดเวทมนต์ชุบชีวิตขึ้นมานะการ์ดชุบชีวิตก็คือการ์ด Monster Reborn นะครับบางที artwork มันมีความแตกต่างกันบ้างนะมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษโดยการ์ดชุบชีวิตนั้นและตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถใช้งานการ์ดชุบชีวิตได้เลยครับก็เป็นการ์ดที่เอาไว้ผนึกการชุบชีวิตนะถ้าเกิดว่ามันเป็นกฎที่แบบว่าฟรีหน่อยตรงที่ว่าการ์ดชุบชีวิตใส่ได้3ใบอย่างเงี้ยการ์ดใบนี้มันก็พอจะมีประสิทธิภาพของมันนะแต่ว่าด้วยความที่บางกฎเขาก็จะใช้แบบว่าชุบชีวิตใส่ได้แค่ใบเดียวใช่ไหมมันก็อาจจะไม่ได้ทรงประสิทธิภาพขนาดนั้นนะและแถมการ์ดใบนี้เราเองก็ใช้การ์ดชุบชีวิตไม่ได้ด้วยก็ต้องระวังวิธีการใช้กันดีๆนั่นเองเนาะการ์ดใบต่อไปนะครับเสียงเพรียกจาก Demon ครับเสียงเพรียกจาก Demon เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องเหมือนกันนะครับผมการ์ดใบนี้ก็สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งนะครับเวลาที่มันหงายหน้าอยู่บน field ปุ๊บเวลาเราประกาศใช้งานมันนะให้เราเลือกมอนสเตอร์เผ่าปีศาจที่มีเลเวล5หรือต่ำกว่าจากในสุสานของเรา1ตัวเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ด้วยการทิ้งการ์ดมอนสเตอร์เผ่าปีศาจ1ตัวจากบนมือไปครับซึ่งถือว่าดีมากครับผมมันจะไม่เหมือนกับเสียงเพรียกแห่ง Living Dead ใช่ไหมที่อันนั้นนะอัญเชิญมอนสเตอร์มาได้ครั้งเดียวแล้วก็การ์ดกับดักต่อเนื่องนั้นผูกติดกับมอนสเตอร์ตัวนั้นไปเลยแต่ว่าเสียงเพรียกจาก Demon อันนี้สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์เผ่าปีศาจลงมาได้อย่างต่อเนื่องในแต่ละ turn นั่นเองครับการ์ดใบต่อไปเสียงเพรียกจากสุสานครับเสียงเพรียกจากสุสานก็เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับซึ่งอันนี้เป็นการ์ดแบบโคตรเก่านะครับผมเอฟเฟกต์ของมันคือใช้ตอนที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้การ์ดชุบชีวิตนะครับการ์ดชุบชีวิตนั้นจะถูกทำให้ไร้ผลแล้วก็ถูกทำลายไปครับจบครับผมเอฟเฟกต์นี้ง่ายๆเลยนะคือด้วยความที่มันเป็นการ์ดที่ใช้เฉพาะเจาะจงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้ผมว่าไม่มีใครใส่แล้วแหละการ์ดใบนี้นะครับแล้วก็อันนี้เหมือนเป็นการ์ดเวอร์ชั่นกับดักธรรมดาของเสียงเพรียกจากความมืดนะครับเสียงเพรียกจากความมืดก็เป็นการ์ดที่เอาไว้ anti พวกแบบการ์ดชุบชีวิตการ์ด Monster Reborn โดยเฉพาะการ์ดใบนี้ก็สามารถที่จะบล็อกการ์ดชุบชีวิตได้เช่นกันการ์ดใบต่อไปเสียงเพรียกจากยมทูตครับเสียงเพรียกจากยมทูตเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับเมื่อเรามีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษจากสุสานลงมาเราอยากจะสามารถเลือกการ์ดที่มีชื่อว่าซูไป หรือมดไฟอัสคาทอร์1ตัวอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ด้วยครับคืออันเนี้ยจะถามว่ามันเป็นการ์ดของซีรีส์ขนาดนั้นไหมก็ไม่เนาะเหมือนกับเอาไว้ใช้กับมอนสเตอร์แค่ไอ้2ตัวนี้นะครับซูไปกับมดแดงไฟอัสคาทอร์เนาะแต่ว่าความเป็นจริงแล้วไอ้2ตัวเนี้ยมันก็ไปต่อกับซีรีส์อื่นได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ขอกำกึ่งๆไว้นิดนึงแต่ว่าด้วยความที่จำนวนการ์ดมันน้อยผมก็เอามาใส่ไว้นะครับเหมือนที่เกริ่นไว้ต้นคลิปนะเป็นไปได้ก็ไม่อยากเอาการ์ดซีรีส์มาใส่สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าอ้างอิงจากประโยคนั้นการ์ดใบนี้ก็จะมีความเทาๆนิดนึงนะครับเหมือนจะเป็นซีรีส์แต่ก็ไม่ใช่ซีรีส์ซะทีเดียวนั่นเองเนาะการ์ดใบต่อไปใบสุดท้ายนะครับการ์ดใบนี้คือเสียงเพรียกจากวิญญาณสถิตธรณีครับเสียงเพรียกจากวิญญาณสถิตธรณีเป็นการ์ดกับดักธรรมดาเวลาที่มอนสเตอร์ของอีกฝ่ายมีการประกาศโจมตีแล้วเราเปิดใช้งานการ์ดใบนี้นะครับเราจะเป็นคนที่สามารถเลือกเป้าการโจมตีของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งได้ครับซึ่งวิญญาณสถิตธรณีใบนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเทพสถิตธรณีนะแค่แบบมีคำว่าจิบาคุที่แปลว่าสถิตธรณีเหมือนกันเท่านั้นเองครับแต่ว่าอันนั้นเป็นจิบาคุชินอันนี้เป็นจิบาคุเรนะครับผมจิบาคุเรก็วิญญาณสถิตธรณีอย่างที่บอกไปนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดเสียงเพรียกจากนู่นจากนี่จากนั่นจากโน่นนะครับผมหลากหลายเลยนะท่านผู้ชมท่านใดเคยใช้การ์ดใบไหนนะครับผมชอบการ์ดใบไหนกันบ้างที่เป็นเสียงเพรียกนู่นเสียงเพรียกนี่หรือยังนึกออกอีกไหมว่ามันมีการ์ด Call of the blah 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 อะไรอีกอย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็เสริมกันเข้ามาในคลิปนี้ได้นะครับคือจะบอกว่าที่จริงเนี่ย Call of the นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมีอีกเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ผมเห็นเป็นการ์ดแบบ fan art ซะมากกว่านะครับผมจะไม่ใช่การ์ดทางการนะท่านผู้ชมมีการ์ดใบไหนนะครับที่อยากจะพูดคุยกันก็สามารถเสริมมาได้หรือคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการ์ดเหล่านี้ที่ผมเอามาพูดคุยก็อย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ